ส่วนตีนตุ๊กแกนะครับเพื่อน arm arm นะครับ arm เราทำเป็นแบบ อ่าสองชุดนะครับชุดแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่อกขวานะครับธงชาติอยู่อกขวาตาอสม นี่ครับจะอยู่ที่อกซ้าย นะครับอกซ้ายแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นป้ายอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับอันนี้แบบที่หนึ่งนะครับแบบที่สองผมจะทำเป็นแบบแบบชุดหนึ่งครับไอชุดชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นดูเหมือนกับกึ่งกึ่งแมนแมนนิดหนึ่งนะครับเหมือนผู้ชายใส่นะครับมันจะดูแข็งแข็งหน่อยหนึ่งนะครับเหมือนปกครองนะครับเหมือนปกครอง นะครับแต่ว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมทำมาเพิ่มคือมีเสียงเขาต้องการว่าอยากให้มันดู soft ๆหน่อยแบบผู้หญิงใส่ก็เลยทำเป็นแบบโซนสีฟ้าครับโซนสีฟ้าก็จะมีนะครับอก อกซ้ายนะครับอกซ้ายก็จะเป็นธงชาติเหมือนเดิม นะครับเอออกขวาเพื่อนโทษทีอกขวาเป็นธงชาติเหมือนเดิม อกซ้ายนะครับจะเป็นตากระทรวงสาธารณสุขเอ้ยกระทรวงอสมโอ้อสมนะครับเพื่อนส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะมีให้เลือกสองแบบนะครับอันนี้เป็นแบบแรกที่เราทำขึ้นมาครับเป็นสีฟ้ากับสีขาวนะครับน่าจะดูดีแต่บางคนเขาก็ชอบแบบสีฟ้าล้วนนะครับก็เลยทำมาให้เลือกสองตัว นะครับอันนี้เป็นแบบชุดที่สองเดี๋ยวจะลองติดใส่อาร์มให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับพอใส่เสื้อแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นะครับ ตาอสมนะครับ ด้านหน้าบางคนนะครับที่เขาทำเป็นชื่อก็จะขยับธงชาติไว้ข้างบนนะครับแล้วก็อาร์มชื่ออยู่ด้านล่างนะครับบางคนเขาจะเอาชื่อด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง นะครับด้านหลัง ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมทำแบบปักใส่เสื้อเลยนะครับเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบปักใส่เสื้อเลยครับเพื่อน ปักใส่เสื้อเลยนะครับ ตาคมๆกิ๊บๆครับเพื่อน ฝีมือเราเอง ด้านหลัง ด้านหลังครับ หรือถ้าเพื่อนด้านหลังอยากจะให้ใส่ ชื่อ หน่วยงานก็ได้นะครับอาสาสมัครสาธารณสุข หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับอำเภออะไรต่างๆว่ากันไปนะครับได้เหมือนกันนะครับเพื่อนได้เหมือนกัน ใส่ชื่อด้านหลังเป็นเป็นชื่อรพสต ส่วนด้านหน้าก็เป็นโลโก้อสมอยู่แล้วนะครับอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อนเราจัดการให้ได้ นะครับเราจัดการให้ได้เพิ่มอีกนิดเดียวครับเพื่อนแต่ว่ารับประกันเลยครับเนียบเนียบเนียบขอบอกครับผมขอบคุณมากครับ